อันนี้ก็สิเอาบ่ เอาบ่ถามนะ
ของตัวแล้วจะเฮ้ยค่ะ
มันบ่เอาหรอกตัวละ
ฮะ ตัวนี้
อ้าวสาธุ
ตัวนี้มันหลาย
อุ้ยตัวนี้กัน ตัวชื่อเลยตัวชื่อเลยแพ็คหนึ่งเนี่ย
ตัวใช่จ้ะ
กันยังไม่กินน้ำตูอยู่
เจ้าสิกินบ่ล่ะ
สองคู่
ห้าสองคู่ป้าเพิ่นเอาไปนี่ก็เป็นสามคู่เลยเนาะ
เออ
กินยังไงแห่นะ เอ็ดดู
น้องดึงไปได้บ่
เราดึงไปเลย
เลิกเลิกเลิกคุณอ่ะ อยู่ดิยืนอะไร
นี่ พูดว่า เฮ้ย ไหนคะลูก ไปแบ่งกันเนาะเอ้ยกินเลยลูก เอ้ยกินน้ำบ่ เอ้ยกินน้ำดูหอดเพื่อนแล้ว ฝนก็ตกอีกแล้ว
คนคลองแม่
มาคนมาคนมา
ไม่ได้คนเล่นนะ
มามามาคนมา อีน่าว่าพาไปยังไงคนของอยู่บ่ มันยังดูมันยังนะ อ๋อบ่บ่บ่อยู่เออมาหาน้องกินน้ำลูกเอ้ยกินน้ำลูกมา
ให้กินได้เลยไหม
ให้ให้ให้โอ้ยทักทายสบายดีหรือเปล่าลุงเด้อผมพ่อ ขอบใจลูกขอบใจลูกเด้อ ขอบใจเอออ่ะลูกอ่ะนี่เอ้ย นี่ หอดเทือนหอดซ่านเลย นางต้องอู้ได้ยังกินได้ยังมาน่ะป้าของดินบ่นี่ ของดินอยู่บ่นี่น่ะ ป้าฮะ
เครื่องบิน
เครื่องบิน
ตุยตุยตุย
โอ้ของทับบ่น่ะ
อันนี้แล้วจับเน่นหลังเน่นหลัง
นี่บ่เอาบ่ลูก มาเอาแล้วบ่ อืมเอาซ้ำบัด คุณคองกัน เดี๋ยวแม่อยูดีสิว่าเอา น้อยน้อยน้อยโอ้ย ของดินดิลูก อืมเอาอยู่พี่ก่อนเร็ว
ชิโร่ไปรถอยู่สิ
เอา
ว่านี่สิ
มีว่าถุงชามีว่าชา
เอายังมองถุงไหน
ถุงดำบ่
ถุงแดงถุงเหลือง
เออ หาฝนกระตกบัดนี่ สิเมื่อไรอยู่บ่บัดนี่ ต้องห่วงบ่
ยังมาก็จะถามถึง
อ่าอ่าอ่า เฮ้ย กันว่าขึ้นเพิ่งเถอะ เห็นว่ากินนี่วะ
จะกินอยู่อย่างนะ
ไม่ใช่บอกว่าให้อันนี้
อ่าอ่ะนี่นี่อ่ะ ขวดมาอยู่หาขวดเอา
อ๋อไข่จะลงเงินไฟกัน
ห่อนเลย
คนละสาม สามลูกแม่คนละสามขวดต่อคน
เลยเลย จ่ายได้ลายฝนกับฝนตกบัดเอ้า เอ้า กล้องกันมัวแต่เฮ้ยนี่
เอาว่านั่นจะหูมันหอย
<laughs> นั่นหอย
ใหญ่เลย พอดูจะกินผัดเข่าว่า
ใช่เองเกิดมา
แห้งแล้วเนาะเฮ้ย
ว่าแปลงกันลูกกับซื้อคนนั้น แปลงฟันนี่เมายากคือแท้
เพื่อนอยากเวียนเล่นอยากซื้อโอ้ยเนาะไงมันดิ
หอยนี่ของกันด้วย หอยหอยบ่
ไหน
กุ้งกับอันนี้
บ่กันไม่ได้หอย
ไม่ได้นอกกันเราจะกุ้งแง่นะ
แม่
เอาว่ากุ้งแง่
เตรียมเครื่องเตรียมของใส่รถลงไปบัด
ถูกกันอยากไม่ถูกไงค่ะ
เก็บของขึ้นอันขึ้นนั่งเฮือนกันเด้อป้าดงเด้อ
ของลูกของเอาเลย
ลูกตัวลูกตัวนี้อยากได้กันอยู่แหละ
จังหวะมันคนละพันจ้ะ
เพราะอันเดียวล้านเดียวกัน
เพราะร้านเดียวนี่ราคามันถูกเลย
ถูกใช้อันเดียวกัน
ร้อยห้าห้า
กันร้อยสี่สี่ร้อยพูด
เออนั่นแหละจังหวะมันตัวคิดอ่อย
มันฟูไง
แม่นั่นเนาะ มันบ่คือกันเลย
ก็เบิ่งไง
เออพอได้มั้ย
ขึ้นแบ่งเด้อเฮือนพุ่นเด้อเฮ้ยตายสิเจ้าไรเนาะ เตือนตากฝนเนาะ
ครบตัวเลย
พอแล้ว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 
เนาะ
บ่บ่บ่มันบ่เอา
พอ
คนบอกพอเองเด้อ อยู่ยังไงตัวพ่อ เอาแล้วจริงนะเดี๋ยวนี้
ปลาสลิดเหมือนกันเด้ มีสี่โตกันให้ปลาในคนละโตเด้อ
ไม่ใช่ว่าหรอกสนิท
อยู่สิได้อุ มันยังกันนะ ของดินบ่
ยังเป็นหนาพอดีแล้วเนี่ยเก้าสิบบาทเหลือแต่เฮาเหลือแต่เฮา
กับข้าว
เอาเอา
เยอะนี่ปลาสลบ
ปลาสลบ ปลาสลบหรือปลาสลิด
กระดิษส่งกระลิด กับข้าว
เนาะ
นี่ได้อยู่สี่โต
ตัวเดียวก็พอหรอก
หัวถ่ายถูกปัญหา
อ่าอ่าใส่ตัวนี้ก็ได้อ่ะ
ผม
ปฏิเสธได้พออะไรปฏิเสธได้เรื่องเมนูได้กินเลยยังยากอยู่เสมอเลย ไม่ดอกสิไปตลาดชิโน่กับทางคนเปื้อน แม่นชั้นชี่ดอก
แบ่งกันคนนิดคนหน่อยป้า
โอ้ยขอบใจใด
เอาใส่ตัวเนาะ
เป็นคนจาเด้อ
เอาเอาแค่ถุงก็เกลือก็
ๆเพราะว่าชีต้องไปแบ่งข้างล่างมันก็จะหิวขึ้นมาคือเก่าสิขึ้นแบ่งเทิงคุณก็ได้
มันนั่งกับเห็นหุ่ง
อืมอันนี้ก็เห็นอยู่
นั่นเพิ่น
เอาบ่มังนัดนี่ลูก มักนี่ตีก้อยเอาบ่
แล้วแต่เจ้าแหละ
เอาเจ้าบ่อยากบ่
ต้องถามเจ้าแล้ว ต้องถามคนที่เจ้าเฮ็ดให้
เอาละ มา กันเรื่องของการของกันเลยออกออกไวๆนะ
มาจัดการได้
มักนี่คือหน่วยใหญ่เด้อบ่
เอามาง่ายมาง่ายกัน
อืม
แต่ว่า
แล้วเท่านั้นละ
เนาะ ปิ่นตับ อันนี้ว่าปิ่นตับ
บ่บ่ บ่บ่บ่มากินตับ
เอาเตะของยูดิสองไม้
หน่อยก็บ่ค่อยมากินตับไปหน่อยก็ได้แนวแม่ด้วยนะ ของคนมักเพิ่นสิบอกเอง
ตับ ตับ ตับอีกแล้ว
มักนี่เอาให้กันได้ก็ได้จักหน่วย
นี่บ่
เออ
อาจจะเอาลูกได้บ่
ฮะ
จะเอาลูกได้อยู่บ่
เอามาลงชม
ให้น่ะไปชงแล้วเนาะ สี่ทุ่มบ่แห้งน่ะบ่ย่านบ่ บ่ย่านผีย่านคนที่นั่นกัน เนาะมืดปานนี้
ย่านคน
เออย่านได้ก็บ่ได้ย่านผีเนี่ยบ่ได้ย่านปานใดได้บ่เรื่องอย่างดี
คนละสาม
ย่าน
เด้
ย่านคนนะโอ้ยสองหมากก็ได้เป็นหยัง
สามหมากอ่ะ เผื่อมันแซ่บเลยแม่
เอา
คือเอาหน่อยแค่บอก ป้า
ไม่มี
กันมีมึงหนักเอาปะ ให้ยาคู่กัน
อ่ะ ใส่นะ
แล้วป้าป้าให้เลยเด้ ป้าให้เลยเด้ เดี๋ยวเขาขึ้นหน้าที่เขากินเนื้อมันสิดอก
นี่คือหมูของกันได้เนาะ
เออ
นั่งกันกิน
เฮ้ย เดี๋ยว หาถุงมาแซมนัดนะลูก เวลาเขาลงเขาจะได้หิวด้วย ไว้
คือเรียงให้ นี่ดูลูกน้ำแบบนี้
ติดปืนได้บาทนี่เห็นได้บาทนี่ โอ้ จากก็มีสงครามเลยลูกหลานกัน เตรียมเครื่องบอกเครื่องบินเรียบร้อยได้ได้นี่นะ อ่าไว้เตรียมรบได้นี่
แม่
ใช้แข่งจะเป็นยังลูก
แม่อันนี้คือ
ยุงกัดแข่ง
น้
น้ำบ่เลย
อันนี้ตุ๊กน้ำอยู่น้ำน้ำ อันนี้ระเบิด ระเบิดมีสองอัน
บ่
แม่
เรียงแบบนี้
โอ้
ตอนนี้มีนั่นก็ต้องเรียนอยู่นี่แล้ว
อ่าคนไปแล้วกันเบิดโมมีอยู่ดีแน่หลอบขอบนี่เตรียมไว้เลย
แม่อันนี้คือระเบิด
อ่านี่เด้แม่พี่น้องโหทหารเต็ม
แม่
ระเบิดก็มี
ระเบิด
โอ้สิดอกกระรอดอยู่ดีนี่แหละเอา <laughs> โอ้ย
เบล
โอ้เครื่องบินน้ำให้ป้าขี่น้ำเลยเด้อ
มีดน้ำ
บ่ดอก
แม่แม่อันโจรสลิสลิอันมันยืนใกล้กันซ้ำบ่ย่านยิงกันเลย
แต่ว่าเครื่องบินป้าบ่ขี่น้ำเด้อเครื่องบินเด้อปืนเพิ่นยิงไว้ <laughs> ปืนเพิ่นยิงให้ตกตุ่มได้เลยเครื่องบินนี่
เอา
เขาต้องไปทางดิน อยู่ๆหาผลไอ้ทหารล่มมาได้
ทหาร
โอ้เหรอ
ทหารยิง
โอ้หมังเงาะก็งามแท้
ทหารยิง
อืมเสียดายของท่านได้กินอยู่
ยังทันได้กินบ่
ยังอยู่
ของหวานนะ
ท่านได้กินท่านได้เน้นปานใดแต่พวกมังเงาะนี่ของที่เพิ่นห้ามบ่ท่านได้แตะอยู่นี่เลย
เอาบ่รับบ่ได้เอาแม่นบ่
เอาให้เล็กน้อยนะเอากะเล็กน้อยกินอยู่ <laughs> แม่กินไม่ได้ก็ลูกกินได้อยู่
หนึ่งชื่อยังมีหนึ่งก็แบ่งกันก็ชื่อคนอะมันเงินมันหน่อย
มันหกนะลูกขนมนะ
แบ่งเวลาละขึ้นมาคือเก่าอย่างนี้เนาะ
เอาบ่เฮ็ดนี่
บ่บ่
เจ๋งไว้เด้อ
เอาว่าแมงแคงเฮ็ด
บ่
บ่ค่อย
บ่
ชุนได้
กันบ่ต้องแบ่งกันเด้อกันบ่เอาหรอกมันบ่ได้ก็บ่เอาหรอก
กินเลยนะ
มันหลายเติบอยู่บ่เออบ่เอาหรอกพอมีได้กินได้นะก็มันนี่
ปฏิเสธ
เพราะคำเพิ่นแบ่งให้กันอีกเพิ่นก็สิเหลือหน่อยอะนะก็เลยแบบว่าบ่เอาเออ
ข่าวคนไหนมึงเนี่ยป้ากินสองคน
แม่ปวดเยี่ยว
ไปหีบไปลูกลงไปเยี่ยว
ไปเร็ว
เฮาอยู่ในรถ
นอนมากี่นี่จักโมงแล้วสิหลับนี่ก็ได้
นี่ก็ตื่นมาเลยดิ
ผัดหอย
ได้ดิ
ตัวก็ชื่อว่าพันหอยนะ
ชื่อแล้ว
ชื่อว่าของกันนะ
มา
ชื่อไอ้วิว
ถึงแน่พระเจ้าคะแนนมือกันไปเลยแต่ตัวกระถิ่วบ่แล้วกับป้ามีตัวอีกเป็นถุงไปเลยแหละ
ใช่ก็ว่าอยู่เอ้ามันคือแยกออกว่ะ
ไปกันว่า
บ่
ใครว่าถุงมาให้
บ่เอา
แก่ว่า
ซื้อมาอยู่
แก่ว่าเดือนหนึ่งนะเหรอ อีหยัง
เอาเองทุเรียน
เออ
ยานั่งอยู่สิ
เอาเนาะเฮ้ยของแซ่บเนาะ
บ่แม่ดิของลูกแล้วบ่
ของลูก
ลูกกินบ่ อันนี้จ้ะ ลูกบ่ได้สนใจยังบ่ แต่ขณะเล่นกันอยู่
อันนี้
อันนี้ก็สิเอาบ่ เอาบ่ถามนะ
ของตัวแล้วจะเลยค่ะ
มันบ่เอา
ฮะ ตัวนี้
อ้าวค่ะตัว
ตัวนี้มันหลาย
ตัวนี้กัน ตัวชื่อเลยตัวชื่อเลยแพ็คหนึ่งเนี่ย
ตัวใช่จ้ะ
กันยังไม่กินน้ำตูอยู่
เจ้าสิกินบ่ล่ะ
เจ้าพูด
ห้าจองคู่ป้าเพิ่นเอาไปนี่ก็เป็นสามคู่เลยเนาะ
เออ
กินยังไงแห่นะ เอ็ดอยู่
น้องดึงไปได้บ่ เลิกเลิกเลิกคุณอ่ะ อยู่ดิอยู่อะไร
นี่ ว่า ขอบใจขอบใจโอเค
อันนี้ลูกอันนี้กันนี่ลูกกันนะ
ลูกบ่มักกินเลย
เอาอยู่ไง
เร็วแล้วก็มืออื่นเฮามืออื่นเฮาขึ้นมาอีกสินะ
สาวสิพากินด้วย สาวสิพากิน
กินบ่เบิดดอกนะขึ้นมาเฮาก็ต้องมีแหละ
มื้ออื่น
ตัวนี้กัน
เอื้อนที่ว่าตัวขึ้นมากันตัวบอกว่ากันบ่อยู่เฮือน
ไปใช้ที่จะมันเร็ว
กันบ่อยู่เฮือนได้บ่ขึ้นมาก็ย่าอยู่แหละ
นี่ค่ะ
โอ้ยยังกินอยู่บ่อนนะ
กินลูกแล้ว
เพื่อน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 เอาสาวขอบใจแหละ อ่ะกินมาก่อนกินมาก่อนแซ่บบ่
จ่ายคาราเบิดได้ลูก
บางตัวก็มีที่ยังยังอยากได้
ก็บ่ค่อยมัก
เลย
บ่ค่อยบ่
ยูนี่ก็บ่ค่อยปานใด
ค่อยมาเลย
เปลวนี่นี่
สุดยอดล่ะผู้กินน่ะ ไอ้ว่าเขาซื้อแพ็คหนึงกับผู้พูดกินพูดเลย โอ้บายบายครับมาได้ด่านนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปบ่ มาบัดสิเจ้าบอกเองมาบัด เออ
ฮะ นี่บ่ได้
มีชิดยากนะโม
พากันเกณฑ์
กันที่ยากยากให้ลูกได้
อย่าอย่าไปลูก
ว่ากล่องบ่ได้เอาบ่
มันกองใช่มี
พุ่นน่ะสี่ร้อยเจ็ดสิบอย่างหมูใหญ่แล้ว ไม่ได้เอา
ยากยากมากเลย
อุ้ยถิ่นมันเหงา
ยังลูก
เหงาอันนั่นเลยเหงาม่วงอ่ะมันเป็นปุ๋ยได้น่ะ
แม่ว่าผิดใช่เมื่อไฟเสียผิด
มันยังนะมันยังนะยังไม่บ่
ทำจี
ยังกะจี
นั่นอะไรแม่นี่
แม่ขอข้าวป้า
โอ้ยแม่มึงนี่ ป้าหันละมีขึ้นมาอยู่หรอก
สามวัน
เลย มันยังลูก นะ
ตามเมื่อกันเด้อ
ไหน
ตามเมื่อกันเด้อเด้อ
ไปขอน้องสาวปะ
ไหวเมื่อ
แน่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 
มันเลิกกัน
กินทุเรียนกับติดติด
เพื่อป้าที่เมื่อหุงเข่าอีก
อยากบ่ ไอ้ก่อนมันบี้หายบี้หาย หนวไหวป้าเมื่อเห เออ อ่า
อ๋อยังไงหกแท้เลย
ประกอบ
อยู่มากงอเก็บได้บ่
ประกอบประกอบเครื่องบินแม่งประกอบมาได้อยู่
ผลิตนี่ผลิต
อะไรจะสิรอดลูกเจ้าเนี่ย อาหารยาเต้นอยู่
นะ
ลุงกับป้ากับแก
ผลิตนี่
กินเลย
เออ
นี่นะนี่นะแกะเองเกลียดแทนเนี่ย
ผลิตฮะผลิต
ส่งกัน
ชุบ
เมื่อยังสิสิมาสิหุงสิหุงข้าวอีกบ่เช้าน่ะ
ไม่นะ
นั่นน่ะ
แป๊บเดียวแล้วเขา
อืมอืม
ไป
ไป มาเมื่อ
เมื่อกันได้อยู่เด้อ
อืมไม่เมื่อ
เอาเมื่อกันเด้อ
เอายังนะ
เจ้าได้เมื่อชงป้าเลย
มาแล้ว
ป้าป้า
เลย
ยังไงเพื่อนโอ้
ไปไปเมื่อชงป้าเลยไป
อื้อคำแอร์เบิ่ง
น้องไม่คนถามอะไรแหละแต่เบิ่งยังขนมนี่
แกะมากินการ์ตูนอยู่เพื่อนอยู่เว้ย
เอ้ย
อืม
ให้น้องรถไม่แล้วมากินข้าวมันแรก
เอาให้
เน่เน่
เออเน่ๆทำได้บ่เอาไปให้เน่
โอ้โห
ได้บ่เอาลูก
แต่ได้อันนี้ เอ้ยบ่เอาแล้ว
มันป้าไป
ป้าบ่
อืม
มีอะไร
แก่บ่กินเบิดอยู่บ่
กินซ้ำเอ้ยแก
กินเบิดอยู่บ่
กินเบิดนะป้าป้า ไม่ของดิ่นแท่นอยู่
เด็ดเดียว
ใส่ถุงแน่เมื่อกันเลยบ่
ได้ชายแล้วนะ ไปยัง
นี่ สิลงไปหามใช่บ่
เออมันกรอบอ่ะ เอาแล้ว
มืออย่างเมื่อมืออย่างทำอยู่
ฮะ อยู่เมื่อไหร่
น้องเบิร์ดเข้าใจว่าป้ามาส่ง
เอาให้มาชมมา
เออ
ไม่เองเนาะ
ฝนตกดิมันเป็นย่านมันหาที่ลุ่มลายแบบเนี้ย
แย่งกันแย่งกัน แย่งกันลูก
เอ๊
ยังบัดมายังบัดนี่
อันนี้ก็ดื้ออันนี้กัน มีอะไรของขยะ
ให้เพิ่นให้เพิ่นจะคือขึ้นรถอะไรไปให้เพิ่น ให้เพิ่นก่อนให้เพิ่นก่อน
ไหนไหน
เอ๊
เอาไปมาไปมา
น้ำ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 
ปะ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 
โอ้ย
ไปไปไปขี่รถไปขี่รถไป
เดี๋ยวมาเมื่อมันขึ้นรถขึ้นล่างกันบัดนี้โอ้
บ๊ายบาย
เอ้า
มีอะไรถุงแล้ว
เอ๊
อันนึงอันนึงอันนึงอันนี้อันนี้อันนึง โอ้ยเดี๋ยวน้องให้ เขียนได้นี่กามันยากนี่กันนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปไป ขึ้นรถขึ้นล่างไปเอ้ายังมาเช้าอยู่บ่อ่ะนะ
จะได้กันไหม จริงไม่ให้ค่ะ
ห้องแล้วห้องแล้วห้องแล้ว แจ็คชวนมันอยู่ป่ะ อยู่ให้ยังสองคนตามหลังเมื่อมาได้
เครื่องนักไป
แม่แก้แม่น่ะแม่แก้
อ๋อใช่ไหมใช่ไหมแจ็ค
โอเค ไปลูกไป ลงไป
เมื่อบนโน่นโน่
เอาไปเอา เอาไปเอาเมื่อจะมั่ว
นี่ของตัวนี่ของ
ไปขี่รถไปแล้ว
ไปลูกไปอ่ะเนี่ยไปเมื่อไป เอ๊ะจะไม่ได้ลาป้าลงไปก่อนแต่วันนี้ให้หน้าลงไปส่งมันดึกดื่นเลยตอนแรกก็สิลงเองไงแหละ สี่ทุ่มห้าทุ่มเลย
ไปขี่รถไป
ไม่ย่านผีหรอกย่านคน คนมันเงียบ โอเค บ๊ายบายป้าลุงกันเด้อบ๊ายบาย